เอานะ เอาละครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft part 2นะครับ ใช่ไหมครับ
เออใช่เฮ้ยซอมบี้มา
ฆ่ามันสิครับ
คุณผมไม่มีไม้
ครับ กำ
เร็วหาอะไรปิด
กำเลย
คุณมีอะไรปิดดิผมไม่มี What your name
จริงอะ ไม่มีอะไรวะ บ้านก็ไม่มี ยังไม่ได้สร้าง
เร็วคุณมีไม้อะปิดดิ
เอ้ยอย่าขุดไม้มา
เดี๋ยวผมวางให้ ขอยืมก่อน
ไปไหน
เอาไปคราฟครับไปคราฟของ ไปคราฟที่ขุด pickaxe
พี่แอกเหรอพูดดังๆหน่อยก็ได้นะ เพราะไมค์มันไม่ค่อยชัดด้วย
ใช่ครับก็ อันนี้เราชีวิตรอดกันเหมือนเดิมนะฮะก็
มึงเหยียบมันเพื่ออะไรวะ
โอ้โหจะเอากูคราฟของอ่ะ ถ้ามีคำหยาบคายก็ขออภัยด้วยนะฮะ
โอ้
คุณคราฟไม้เลย
ไม่ครับเฟ้ย
เยี่ยทำไมผม
เดี๋ยวกิน มาม่าแป๊บ
โอเคครับการซอมบี้ไปแล้วแล้ว เยอะนี่โอเค คุณมีไม้สัก อันหนึ่งไหมครับ
ไม่มี
ก็ขอเกียนบ้าน NPC หน่อยแล้วกัน
อร่อย
ตรงนี้นะ
จะครับเตาเผาแล้วครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวผมวางไม้ให้
ก็พร้อมมีไว้ข้างนอกครับ โอ้คุณวางไม้อย่างนี้ทำไม ผมจะขุดเป็นทาง
ออกเสีย
ผมจะขุดเป็นทางครับ ก่อนอื่นก็ครับดาบ pickaxe คุณเอาดาบไหมเนี่ย นะครับดาบ
เออ
อันนี้ครับดาบ
โดนจนได้ครับ
ไปข้างหน้าฮะ คุณวางไม้ทำไม คุณมีไม้แปรรูปยังครับ
ทำไมมันเริ่มแหลกๆแล้ววะ ซอมบี้เยอะหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่นะครับ ได้ <coughs>
ครับ
คุณได้ทำไงเนี่ยครับ คุณมีไม้แบบไม่แปรรูปยังครับ
มี
ขอหน่อยดิ
ไม่ให้
อู้ขี้งกว่ะ
เออขี้งกก็ไง
ขอหน่อย
บอยให้
ขอหน่อย
ไม่ให้เฟ้ย
นี่คือที่ปั๊มซอมบี้นะครับให้ซอมบี้แม่งตกมา โง่มากว่ะ เฮ้ย ถ้าเป็นลาวาผมนี่ ชิปแน่ๆ โอเครอด พอดีกินมาม่านะฮะก็มันเหี่ยตกนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่ามัวกินสิช่วยกันทำงานทำการมั่ง
ไม่เว้ย
โอ้ยมืด
ติดไฟสิฟ้า
อ้าวคุณไปค้ามาจากไหนอ่ะ อุ้ยกำ ไม่พอด้วยว่ะ โอ้พอ แก
กำลังอร่อย
ก็ ตอนนี้ก็ขออยู่อาศัยบ้าน คุณเด คุณนี่ไปก่อนนะฮะ
อังเคิล
คุณดอขึ้นนะฮะ ก็ขอให้อยู่ฟรีเลยขอเกียนเลยแล้วกันนะฮะ
มายึดบ้านเว้ย
มาปล้นดิไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยแบบ เดี๋ยวก็ต้องได้พังบ้านอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ภารกิจเราก็หาอะไรก็ได้นะฮะประมาณสัก เท่าไหร่วะดีวะ
ไม่อะภารกิจกูขอสร้างบ้านแล้วกัน
ของผมหาของแล้วกัน
ภารกิจก็คือทำให้เมืองนี้ให้เมืองใหญ่โอเค
โอเค
จะเป็นแมปเราเอง ไม่ต้องไปพึ่งใครให้ยาก
จะสร้างบ้านคนละบ้านหรือบ้านเดียวครับ
เออ
อันนี้ผมไม่รู้นะ
บ้านเดียวแล้วกัน
โอ้ก็ได้ครับ บ้านเดียวนะฮะ คุณวางทำไมนี่
หลายบ้านกูขี้เกียจสร้าง
ดูผมสร้างบ้านให้ฮะ
เฮ้ยกินมาม่าสิเพื่อน
แป๊บครับ ช่วงนี้มันร้อนนะฮะก็
เผ็ดเว้ย
ช่วงนี้มันต้องสดชื่นนะฮะ
กินแล้วครับแดกครับ
อร่อยครับ สองห่อเนี่ย เสียดาย คุณมาโดอะไรครับ
ไม่ได้ดูเฟ้ย
โอเคครับเราก็จะ คุณเอานี่ไหมอ่ะ
เอาไป
เอาฟักทองไหมไปปลูก
ไม่
เซ็งปะ ในความนี่ฟักทองนี่มันได้4 อันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ทำไมนี่มันได้7อ๋อผมมีอยู่7 อันนี่ผมลืมโทษครับ
ก่อนอื่นเราต้องกินอาหารเพื่อชูกำลังนะครับ
ผมไม่กินอ่ะผมไม่มี คุณมีอ่ะผมขอหน่อยดิ มีมันอ่ะเอาไปเผาด้วย
เอาเผาได้เหรอ
ได้สิ เขาเรียกว่ามันเผานะ
มัน KFC
What มันคือปลาย่าง ปลาย่างนี่มันคืออะไรเหรอครับ ครับก็จะมาถึงที่นี่ละคุณช่วยเอา ไฟมาติดให้ผมหน่อยได้ไหม เลยผม
ตีตรงไหน
ติดทั้งล่างเลยครับ
จะทำดันเจียนเหรอ
ไม่ครับปั๊มเฉยๆ โอ้ยร้อน ครับมันก็เกือบจะเช้าแล้วแหละ เดี๋ยวผม ไม่เอาไม้ดีกว่าพอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวบ้านไม่มีอยู่นะฮะ
ซอมบี้หายไปไหนหมดวะ
มันไปหมดแล้วมันใกล้จะเช้านะฮะ ถ้าใครรู้วิธีรูทเครื่องก็มาบอกได้นะครับ
บอกมึงอะดิไม่ว่า
เอาลงคลิปเลย ก็มาบอกใต้คลิปนี่เลยนะครับผมก็ไม่มี channel นะฮะ
อืมไม่
ไม่มี channel อยู่
มีตีน
ไม่มี ผมไม่มีผมแค่สมัคร channel เล่นๆนะฮะก็
ส้นเตียนทีวีครับ
นะฮะส้นเตียนทีวี What
ถ้าคำหยาบเยอะไปหน่อยก็ควรใช้ดินสอในการดูนะครับ
ใช้จักรยานดีกว่า
ดินสอ
จักรยาน
ดินสอ
จักรยาน
ดินสอดินสอดินสอสอสอ
ก็ได้ครับก็ได้
ทำอะไร
ขุดดินครับ คุณเอาหินไหม
เอามา
เอาในกล่องแล้วกันผมขี้เกียจเดิน
เอามาหมดเลย
วอต เช้าแล้ว
มันเช้าแล้ว
ไม่อยู่ ครับผมเอาแค่15พอคุณเอาไป42
โอเคจัดไป ไปหาลุยก่อนแค่นี้จังหวะนี้
สวัสดีคุณนักเกิล โอเคซอมบี้ทำไมมันหายไปไหนหมดก่อนอื่นเราก็ต้องไปตัดไม้นะฮะ เพื่อเป็นยาชูกำลังเอามาชิบหายเร็ว ซอมบี้อย่าเพิ่งตีกูนะอย่าเพิ่งตีโอ้ยติดไฟวอตตายตายตายครับตายตายตายโอ้ยติดไฟติดไฟ
ลงน้ำสิครับ
เฮ้ยซอมบี้ติดไฟโอ้โหตายได้แล้วเรื่องหนึ่งครับ แค่เราจะไปฆ่า
เปิดมอนสุดดีกว่ามันค่อยจะมีมอนเกาะครับอย่างนี้มันแน่นอน
มันดิผมตายแน่นอน
มันดีที่มีรู
ผมตายแน่นอนครับ
รูอะไร
ก็ดูรายชื่อได้เลยนะครับ
รูขนมนะครับ
ก็ดูรายชื่อได้เลยนะครับว่าผมจะตายแบบรวดเร็วมาก ตายเร็วมากนะฮะ ด้วยการไม่กินข้าวนะฮะ
ถ้ามีหมูนะหมูอยู่ไหนครับจังหวะนี้
ต้องตามหาแล้วครับ ก็ภารกิจเรา วอตซอมบี้มาจากไหนฟอก นะฮะ แล้วต้นที่กูตัดมันอยู่ไหนฟอก นะ ก็โอเค
รู้สึกว่าเปิดเครื่องใหม่มันแหลกว่ะ
ผมนี่กระตุกเลยฮะ ต้องเปิดไฟสายทำเหี้ยอะไรครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเจ็บคอฮะ นะครับ
นะครับ
อันนะครับคนดีของผมโปรดจะไม่รอถุยไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
โอ้ยเป็นเหี้ยเลยวะ แกคุณไก่ขอแลกเนื้อหน่อยดิโอ้ยกำจะ กระตุกมากฮะเวลาหิวข้าว โอ้ยหิวข้าวเฟิร์ก
เอ้ยไก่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 
อ้าวคุณแย่งของผมทำไมอ่ะ
อ๋อ
อืม โลกสวยไหมครับ
สวยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับ part ที่3นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ
ก็ part แรกมันไม่จบครึ่งอันนี้เลยเอาชีวิตรอด
ก็ใช่ไง
นี่เนี่ย
เดี๋ยวเรามาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กดด้วยละ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe นะบ๊ายบายโอ้
บาย โยโยโย